สาวๆ คุยอะไรกันอยู่เหรอครับ
สวัสดีค่ะพี่เต๋อ
เออ มิ้นบอสเรียกไปหานะ
บอสเรียกหนูมีอะไรคะ
เปล่าหรอก พี่ก็แค่ คิดถึงเฉยๆ
แก สีนี้สวยปะ
สวยอ่ะเหมาะกับแกดีอ่ะขอฉันทาบ้างได้ปะ
ได้สิ อะ เออแก แล้วงานที่พี่เต๋อสั่งอะเสร็จหรือยัง
อืมยังอ่ะฉันทำไม่เป็นอ่ะแกช่วยฉันทำหน่อยได้ปะ
เอ้าอินนี่ งานก็งานตัวเองยังจะให้คนอื่นทำอีก
แค่ช่วยนิดหน่อยเอง
แกก็พูดงี้ตลอดเลยอะสุดท้ายใครทำ ฉันปะ
สาวๆ คุยอะไรกันอยู่เหรอครับ
สวัสดีค่ะพี่เต๋อ
เออ มิ้นบอสเรียกไปหานะ
อ๋อได้ค่ะ
แหมพี่เต๋อมองเพื่อนหนูตาไม่กระพริบเลยนะ
ก็สวยอ่ะ
แพลวน้อยใจแย่เลยชมแต่มิ้นท์น่ะ
รีบทำงานเลยนะเราอ่ะ
เข้ามา
บอสเรียกหนูมีอะไรคะ เห็นพี่เต๋อบอกว่าบอสถามหาหนู
อยู่กันสองคนจะเรียกบอสทำไม เรียกพี่เป่าแบบเดิมก็พอ
ค่ะ แล้วพี่เป่าเรียกหนูมีอะไรคะ
เปล่าหรอก พี่ก็แค่ คิดถึงเฉยๆ ขอหอมแก้มหน่อยได้ไหมอะ
พี่เป่า เดี๋ยวคนอื่นก็มาเห็นเข้าหรอก
ไม่มีหรอก
Hop on, drive out and riding birds, honeyberry counting gobs. I do what I wanna do. 그게 나의 money work. 너넨 꿈 꾸지 말만 많지 just do it. Like Nike, just do it. Get to know me and I 내 flow 가 짧은 눈이 분위기는 chill. Fendi snakes on my belt. Yeah, I'm feeling first class. Yo, don't cash flow. Ooh, pop it on my glass. Ooh, pop that, pop that pass. Ooh, smoke that, smoke that gas. Cash play, blackjack, monkeys on my pick. one hundred, two hundred, multiply. Dollar sound smile.
เฮ้ยพี่เต๋อ พี่เข้ามาได้ไงอ่ะนี่ห้องน้ำผู้หญิงนะ
พี่เห็นน้องมิ้นเข้าไปในห้องบอสนาน พี่เลยเป็นห่วง ทำไมหน้าซีดยังเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ดูให้มา
พี่เต๋อ พี่จะทำอะไรอ่ะ
พี่ว่าแล้ว น้องมิ้นต้องปฏิเสธพี่ งั้นดูนี่
พี่เต๋อ พี่ทำแบบนี้ทำไม
เปล่านี่ พี่แค่ชอบน้อง น้องจะไม่ให้โอกาสพี่หน่อยอ่ะ
แต่หนูไม่ได้ชอบพี่นะ
งั้นคลิปเนี้ย ใครๆก็เห็นได้ใช่ไหม
พี่เต๋อ มิ้นขอร้อง อย่าทำแบบนี้กับมิ้นนะ
ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกน้องมิ้น ถ้าน้องมิ้นอยากให้พี่ลบคลิป น้องมิ้นก็ยอมพี่สิ
ฮัลโหลแพลว
มิ้นทำไมวันนี้แกไม่มาทำงานวะ
ฉันไม่สบายอ่ะฝากลาให้ด้วยนะแก
แต่วันนี้มีประชุมสำคัญนะ แกไม่มาหรอ
จริงสิฉันเพิ่งนึกได้อ่ะ ขอนอนอีกแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันไป
ได้ได้เดี๋ยวไงฉันจะบอกบอสให้นะ
อืมโอเค
อ้าวน้องมิ้น วันก่อนพี่จัดหนักไปหน่อยเหรอ วันนี้ถึงได้มาทำงานสายนะ
ไม่ต้องพูดถึงได้ไหมอ่ะพี่เต๋อ แล้วแพลวไปไหนอ่ะทำไมไม่เห็นแพลวเลย
พาไปห้องบอสนะ ไปนานแล้วด้วย
ทำอะไรกันอะ
เฮ้ยมิ้น มิ้นมาได้ไงเนี่ย
อีแพลวมึงทำแบบนี้กับกูได้ยังไง
แล้วมึงถามเขาหรือยังเขานับมึงเป็นเมียหรือเปล่า
อย่าอยู่เลยมึง
พอแล้วนะมิ้น
ทำไมพี่ทำแบบนี้กับมิ้นอะ
ใครกันแน่ เธอทำอะไรอ่ะก็รู้อยู่แก่ใจ
มิ้นทำอะไร
แล้วนี่ล่ะคืออะไร
อีแพลว มึงแอบถ่ายกูเหรอ
หยุดสักทีเถอะมิ้นแล้วก็พอได้แล้ว
พี่เป่า ที่มิ้นทำไปอ่ะ มิ้นมีเหตุผลนะ
เหตุผลเหรอเหตุผลอะไรของมิ้นต่อไปนี้อย่ามาให้พี่เจอหน้ามิ้นอีกแพลวไปกันเถอะ
แลดไปทั่วก็จบแบบนี้แหละ
ไป
พี่เป่าพี่